กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต
กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านสระแตะ หมู่ที่ สี่ ตำบลช่องแคบ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มีสมาชิกแรกเข้าจำนวน ห้าสิบ คน เงินสัจจะสะสมจำนวน สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ปัจจุบันกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านสระแตะ มีจำนวนสมาชิก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คน มีเงินหมุนเวียนในกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจำนวน สองล้านสามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท มีการบริหารจัดการกลุ่มโดยยึดหลักธรรมาภิบาลภายใต้หลักคุณธรรม ห้า ประการได้แก่ ความซื่อสัตย์ ความเสียสละ ความรับผิดชอบ ความเห็นอกเห็นใจ และความไว้วางใจกัน ซึ่งมีเป้าหมายในการมีส่วนร่วมของชุมชน สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นเครื่องมือสำคัญในการบริหารจัดการชุมชน ด้วยหลักการการใช้เงินเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคน ใช้เงินสัจจะเป็นเครื่องมือในการสร้างวินัยในการออมของสมาชิก
ค่ะ ดิฉันชื่อมนทิรา พระบาทเองค่ะ เป็นประธานกลุ่มออมทรัพย์บ้านสระเตะค่ะ แรกๆมีสมาชิกห้าสิบคนค่ะ มี พัฒนาชุมชนอำเภอโพธิ์พระ สมัยหัวหน้าประจวบให้คำแนะนำให้โสสจะเดือนละสิบบาทค่ะ
กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านสระแตะ มีการจัดประชุมเป็นประจำเพื่อชี้แจงรายละเอียดของเงิน อีกทั้งยังขอความเห็นจากสมาชิกกลุ่ม เมื่อจะนำเงินของกลุ่มไปใช้จ่ายในการจัดกิจกรรมต่างๆภายในชุมชน และมีการจัดกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ร่วมกับสมาชิกกลุ่ม อาทิเช่น การมอบทุนการศึกษาเด็กในชุมชน สมทบทุนจัดการแข่งขันกีฬาภายในชุมชน เพื่อป้องกันปัญหายาเสพติด สมทบทุนร่วมจัดกิจกรรมตามวัฒนธรรมประเพณีของคนในหมู่บ้านและมีการจัดแบ่งผลกำไรเพื่อใช้ในกิจกรรมสาธารณประโยชน์ในชุมชนอย่างต่อเนื่อง กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านสระแตะ ขยายผลการดำเนินงานของกลุ่ม โดยเป็นวิทยากรบรรยายด้านการบริหารจัดการกลุ่มให้กับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตภายในพื้นที่อำเภอพบพระ อาทิเช่น กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านซอโอ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านยะพอ
ที่ว่าผมไปกับออกออกกับไปกับคช ที่ไปที่บ้านซอโอ บ้านย่าพอ บ้านของเกอไทย ที่ไป คุยให้กับชาวบ้าน
การดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านสระแตะ นับเป็นกลุ่มองค์กรที่มีส่วนช่วยในการพัฒนาหมู่บ้านให้มีความมั่นคงน่าอยู่ และสร้างความเข้มแข็งให้กับคนในชุมชน
คุณธรรมห้าประการนี้ พัฒนาชีวิต พัฒนาชุมชน